เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ธรรมดาเลยเอามา สวัสดีครับ อันนี้ครับเราอยู่กันที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียนของออมเล็ตนะครับ แล้วก็น้องเฌอเบ็ทนะครับน้องเฌอเบ็ท เดี๋ยววิ่งไปถึงตรงโกเลยนะใครถึงก่อนคนนั้นชนะนะน้องเฌอเบ็ทต้องต่อให้หน่อยต่อให้น้องเฌอเบ็ทหน่อยเฌอเบ็ทไปต่ออยู่ข้างหน้านี่มา เฌอเบ็ท funny ตัวเล็กนะเฌอเบ็ท funny ต้องได้ต่อหน่อย เดี๋ยวค่ะ เอานะพร้อมยังออมเล็ตถอยหลังหน่อย ออมเล็ตถอยหลังอีกค่ะ ถอยหลังอีกนะเฌอเบ็ทพร้อมยัง1 2ไปวิ่ง วิ่งเฌอเบ็ทสู้ๆเฌอเบ็ท โอ้ยน้องก็วิ่งไวขึ้นเลยนะน้องเป็นไง speed น้องใช้ได้ไหม
ก็ป๊าป๊าให้ลูกน้องอยู่ตรงนี้แล้วไม่อยู่
ก็ลูกก็ต้องต่อให้น้องหน่อยเอาใหม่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 ไปตั้งใหม่ไปตั้งใหม่ไปตั้งใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> โอ้ยน้องวิ่งไวใช้ได้เลยเอ้าเขาไม่ให้เราเล่นสนามนี่
ผู้ปกครองที่
ฟังดิ
สิ้นภารกิจบนสนามแล้วนะครับ
เห็นไหม
ควรเลื่อนรถออกนะครับ
เฮ้ย
เราจะขอใช้พื้นที่นะครับให้นักเรียนที่ทำกิจกรรมฝึกซ้อมรอดอนะครับ
นี่ อ่ะ เอาใหม่
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยกิจกรรมฝึก
รอดอคือนักเรียนทหารไงลูก
ซ้อมรอดอ
มา
อ๋อแบบนี้
ใช่ เฌอเบ็ท เอาใหม่เฌอเบ็ทเอาใหม่
พี่ขออยู่ข้างหน้าเหมือนกัน
เอาใหม่นะเอาพร้อมยังไปทางนู้นนะ
ขอให้ด้วย
พี่โอ้วอนไป เร็ว ทำไมไม่ไปอ่ะ ทำไมไม่ไปอ่ะ พอตัวเอง เสียเปรียบก็ไม่สู้เลยนะเราเนี่ยร้ายจริงๆนะฮะร้ายจริงๆนะ
หนูไม่อยากให้รถพี่เอาแบบพี่
ก็ผัดกันดิแพ้ชนะไม่เห็นเป็นไรเลยโห หนูจะชนะคนเดียวได้ยังไงเล่นด้วยกันน่ะหนูก็ต้องแบ่งกันชนะสิเข้าใจไหมคะเมื่อกี้หนูก็ชนะไง โอ้ยไม่ไหวเลยนะครับน้องเฌอเบ็ท โอ้น้องเฌอเบ็ทงอนครับน้องเฌอเบ็ทงอน ร้องไห้เลยออมเล็ตน้องงอนน่ะ น้องงอนที่ออมเล็ตชนะเยอะเลยโอ้น้องหน่อยดิ
โอ้โหจะเป็นชนะตั้งแต่ตอนแรก
น้องไม่รู้จักแพ้ชนะเลยอ่ะ
แต่วันนี้หนูจะแย่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเล่นใหม่กอดพี่ก่อนกอดกันกอดกันเดี๋ยวเรากลับไปเล่นบ้านนะใคร
เอาแม่อยากดูพี่เขา
มีตังค์ไหมมีตังค์ไหมมีตังค์ไหมเดี๋ยวไปซื้อไอติมกันเฌอเบ็ทมีตังค์ไหม ถือไว้นะเดี๋ยวพาไปซื้อไอติมนะไปพวกเราเดินไประวังรถ ไปหาแม่อูนะ สวัสดีครับแม่อู ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะเดี๋ยวพาน้องเฌอเบ็ทไปซื้อไอติมด้วยนะครับเมื่อกี้น้องเฌอเบ็ทงอนแม่อูงอนออมเล็ต ตัวเองรอบแรกชนะพอพี่ชนะบ้างไม่ยอมรับเนี่ยโอเคนะครับเฌอเบ็ท funny ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเฌอเบ็ทบ๊ายบายค่ะออมเล็ตบ๊ายบายครับบ๊ายบาย